สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ เรื่องงาน ช่วงนี้อาจจะต้องรอจังหวะเวลา เพราะสิ่งต่างๆ อาจจะถูกสถานการณ์บังคับให้ต้องรอ เช่น คนที่ไปสัมภาษณ์งานสมัครงานไว้ ต้องรอเขาพิจารณา หรือใครที่ทำเรื่องของเงินเดือนเพิ่ม หรือขอทำเรื่องปรับตำแหน่ง อยากจะโยกย้ายงาน ต้องรอเวลาค่ะ ถ้าถามว่าเรื่องงานมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนโยกย้ายไหม ต้องตอบว่ามีนะคะ แต่ต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่ง และอาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ถ้าถามว่าจะยังสามารถทำงานที่เดิมได้ไหม ขอแนะนำค่ะว่าตอนนี้นะคะ ให้ทำงานที่เดิมก่อนนะคะ เพราะสถานการณ์มันไม่ได้บีบบังคับจนเราทนไม่ได้ เพียงแต่เราอาจจะแค่รู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นต้องอดทนนะคะ แล้วก็ทำงานที่เดิมไปก่อนค่ะ การเงินดีเลยค่ะ คุณสามารถจัดการบริหารเรื่องการเงินได้ดี ทำให้รายได้ดีไปด้วย และอาจจะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆให้อีกนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นในเรื่องของเงินโดยตรง แต่อาจจะมอบโอกาสต่างๆ ที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ หรืออาจจะหยิบยื่นสิ่งของที่มีมูลค่าให้ คนที่ทำงานอาจจะได้รับค่าตอบแทน หรือถ้าเป็นช่วงที่โบนัสออกก็มีสิทธิ์ลุ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งลูกหนี้ที่หายหน้าไป ห่างๆกันไป ถ้าเราตามทวงถามดีๆ ช่วงนี้อาจมีลุ้นได้คืนมาบ้างก็ได้นะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะต้องสำรวจเช็คตัวเองด้วยว่าเรามีเวลาให้คนรักของเราหรือเปล่า ส่วนใครที่มีแฟนลองเช็คดูก็ดีนะคะ ว่าตัวเราเป็นฝ่ายทอดทิ้งเขาหรือเปล่า เพราะว่าดวงชะตาบอกว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ทอดทิ้งกันอยู่ หรืออาจจะอยู่ด้วยกันแต่ว่าไม่ได้ใส่ใจกันเท่าที่ควร อารมณ์เหมือนกับว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กันมากเท่าที่ควรค่ะ ฉะนั้นแล้วก็ต้องดูแลอารมณ์ความรู้สึก พยายามเติมเต็ม หาเวลาอยู่ด้วยกันให้มากขึ้น และดูแลกันให้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ และจะทำให้ความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ มันค่อนข้างดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ความรักสำหรับคนโสด ถ้าอยากมีแฟนจริงๆ อาจจะต้องสำรวจดูตัวเองก่อนว่า ที่ผ่านมาเราตั้งสเปคคู่ของเราไว้สูงเกินไปหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นให้ลองลดสเปคลงมานะคะ หรือถ้าตัวคุณเป็นฝ่ายบุก เป็นฝ่ายเข้าไปจีบเขาเอง อาจจะต้องใช้ความพยายามสูงหน่อยถึงจะสำเร็จค่ะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของสายตา การล้าของสายตา บางทีเราอาจจะเล่นมือถือนานเกินไป หรือจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานเกินไป ก็ต้องระวังเรื่องนี้ด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งอาจจะมีอาการปวดแขน ปวดข้อไม้ข้อมือต่างๆนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นๆหายๆค่ะ พอหายเสร็จมันก็จะวนกลับมาอีก เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ในเรื่องของโชคลาภ ไพ่บอกว่าโชคลาภจะมาจากสิ่งใกล้ตัว เช่น ซื้อเลขบ้าน ซื้อเลขทะเบียนรถ หรือซื้อเลขของอายุของเด็กในบ้านก็ได้นะคะ เลขนำโชคของคุณคือเลขเจ็ดค่ะ